ทำไมคนจีนชอบลูกผู้ชายมากกว่าลูกผู้หญิง แล้วตอนนี้มีความคิดที่แบบเปลี่ยนไปบ้างไหม วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีน แล้วก็ช่องของเจียวคือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้น แล้วก็ตอบคำถามของ เอฟ ซี ที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เพราะว่าวิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ เอฟ ซี ถามมาเขาอยากจะรู้ว่าเหมือนแบบเคยได้ยินก็คือคนจีนชอบลูกผู้ชายมากกว่าลูกผู้หญิงนะคะ คือ เพราะอะไร แล้วตอนนี้ในปัจจุบันนี้คือเขาเปลี่ยนความคิดบ้างไหมนะคะ อ่า เจียวก็เลยมาพูดเรื่องนี้นะคะ ที่จริงเมื่อก่อนเลยนะคะ คือเจียวบอกได้เลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเขาอยากจะได้ลูกผู้ชายมากกว่าลูกผู้หญิง คือเอาโอเคลูกผู้หญิงมีลูกผู้หญิงก็ได้ แต่ต้องมีลูกผู้ชายด้วยอะแล้วเราพูดแบบว่ามีคำหนึ่งเขาเรียกว่าจุ้งหนานชิงหนูก็คือแปลตรงๆก็คือเหมือนแบบหนักไปทำผู้ชายแล้วก็เบาไปทำผู้หญิงก็คือเหมือนแบบดูดูถูกผู้หญิงนะคะ ดูถูกผู้หญิงนิดนึง แล้วรวมถึงปัจจุบันนี้นะคะ ยังมีบางที่ นะคะ ที่ความคิดเขายังไม่ได้เปลี่ยนก็คือว่าต้องมีผู้ผู้ชายให้ได้นะคะ ต้องมีลูกผู้ชายให้ได้ คือสมมติว่าท้องที่หนึ่งท้องที่สองเนี่ยเขาเป็นลูกผู้หญิง ยังไงเขาก็จะเอาท้องที่สามเพื่อเป็นลูกผู้ชายนะคะอ่าถ้าท้องที่สามยังไม่ใช่เขาอาจจะมีท้องที่สี่ได้นะคะอ่าอันนี้บางที่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วทำยังไงถึงเป็นแบบนี้นะคะ เจียวก็สรุปมาให้ฟัง หนึ่งก็คืออันนี้ตั้งแต่หลายพันปีก่อนแล้วนะคะ คือประเทศจีนก็คือเป็น พวกราชวงศ์นะคะ ผ่านมาหลายหลายสมัย คือไม่ว่าราชวงศ์ไหนก็ช่างนะคะ คนที่เสืบต่ออำนาจนะคะ ก็ ส่วนใหญ่มีแค่ไม่กี่ราชวงศ์เป็นผู้หญิงนะคะอ่าส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเป็นพวกครอบครัวธรรมดา หรือว่าครอบครัวที่มีเงินนิดนึง หรือว่าเป็นครอบครัวที่อยู่ในราชวังนะคะ คือถ้าไม่มีลูกผู้ชายนะคะ เขาจะคิดว่าไม่สามารถสืบต่ออำนาจ สืบต่อตระกูล หรือว่าสืบต่อทรัพย์สินของในบ้านได้ เพราะว่าลูกผู้หญิงเกิดมานะคะ เมื่อก่อนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแต่งออกไป อยู่บ้านผู้ชายหมดแล้วก็ลูกเกิดมาคือลูกของลูกผู้หญิงเกิดมาหลานเกิดมาก็เป็นตระกูลของ ฝ่ายผู้ชายไปเลย คือไม่เกี่ยวกับเหมือนแบบไม่เกี่ยวกับครอบครัวนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะสื่อต่อทุกอย่างของครอบครัวนี้นะคะ ก็ต้องลูกผู้ชายอย่างเดียวนะคะ ถ้าบ้านไหนที่แบบไม่มีลูกผู้ชายนี่โดนดูถูกเลยนะคะอ่าแล้วก็สองก็คือแม้แต่ประเทศจีนตั้งประเทศใหม่แล้วก็คือประเทศใหม่คือตั้งขึ้นมาปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้านะคะ คือคนส่วนใหญ่ก็ยังคิดว่าอยากจะได้ลูกผู้ชายมากกว่าลูกผู้หญิง เพราะว่าประเทศจีนนะคะคือเป็นประเทศที่เป็นทำเกษตรเป็นหลักนะคะคือทำงานเกษตรเป็นหลักปลูกข้าวปลูกนั่นปลูกนี่คือเมื่อก่อนเราไม่มีแบบเทคโนโลยีไม่มีเครื่องมือที่แบบทันสมัยนะคะเวลาเราจะไปทำเกษตรนะคะก็คือต้องใช้คนใช่ไหมคะแล้วคนที่ไปทำเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ชายถึงจะแบบมีแรงนะคะถึงจะทำได้ดีทำได้เยอะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าครอบครัวไหนที่แบบว่า อืมอยากจะแบบ มีข้าวกินนะคะคือไม่ลำบากคือเขาต้องมีลูกผู้ชายนะคะที่ไปทำนาทำนั่นทำนี่ให้เขานะคะ อ่าถ้ามีแต่ลูกผู้หญิงก็คือเหมือนแบบครอบครัวนี้อาจจะแบบไม่มีแรงงานอะนะคะก็เลยจะลำบากอย่างเนี้ยเขาก็เลยคิดว่าต้องมีลูกผู้ชายนะคะถึงจะช่วยทั้งครอบครัวก็คือช่วยหากินนะคะ แล้ว อีกเรื่องนึงนะคะเรื่องที่สามก็คือว่าคนจีนนะคะมีความคิดแบบนี้นะคะคือเขาภาษาจีนเขาเรียกว่า养儿防老นะคะก็คือเหมือนแบบภาษาไทยก็คือเหมือนเลี้ยงลูกเพื่อป้องกันความแก่ แต่ที่นี่ลูกเนี่ย หมายความว่าลูกผู้ชายนะคะในเมื่อก่อนเนี่ยหมายความว่าลูกผู้ชายเพราะว่าเมื่อกี้ก็บอกแล้วผู้หญิงนะคะลูกผู้หญิงคือโตแล้วแต่งออกไปอีกครอบครัวหนึ่งแล้วเขาไปดูแลพ่อแม่ของคนอื่นแล้ว คนที่จะอยู่บ้านนี้ได้ก็คือลูกผู้ชาย นะคะแล้วสุดท้ายคนที่จะดูแลคนแก่ได้ก็เป็นลูกผู้ชายนะคะแล้วเมื่อก่อนนี้คือถ้าบ้านไหนไม่มีลูกผู้ผู้ชายนะคะคือมีแต่ลูกผู้หญิงเขาจะคิดว่าคือคนอื่นก็จะว่าอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็จะคิดเองด้วยว่าคือตอนแก่แล้วไม่มีใครดูแลไงนะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้ลูกผู้ชายแล้วเนื่องจากเหตุผลอีกหลายๆอย่างนะคะแล้วก็รวมถึงอันนี้คือแบบมีมาความคิดแบบนี้คือมีมาตั้งแต่ก่อนแล้วนะคะพันกว่าปีแล้วอย่างเงี้ยหรือว่าหลายพันปีแล้วก็เลยทำให้เหมือนแบบเป็นความคิดที่แบบอยู่ในสายเลือดของคนจีนไปเลยนะคะซึ่งเจียวรู้สึกว่าความคิดแบบเก่าแบบนี้นะคะคือเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนก็ประมาณสิบ สิบกว่าปีที่ใกล้ๆนี้นะคะคือเริ่มรู้สึกว่าเออเหมือนแบบเอ๊ะทำไมเปลี่ยนความคิดกันเยอะนะคะเพราะว่าเจียวได้ยินหรือว่าเห็นคนที่อยู่รอบข้างแต่ว่าอยากจะได้ลูกผู้หญิงอยากจะได้ลูกผู้หญิงนะคะคือคนพูดแบบนี้เยอะขึ้นนะคะแล้วทำยังไงถึงเขาเปลี่ยนความคิดไปอย่างนี้เราก็เห็นทั่วโลกแชร์ในพวกพวก TikTok แชร์ในพวกออนไลน์นะคะก็คือมีแต่คนบอกว่ามีลูกผู้ชายแล้วอยากมีลูกผู้หญิงอีกคนนึงหรือบางคนบอกว่าไม่เอาลูกผู้ชายก็ได้ขอลูกผู้หญิงอย่างเนี้ยเลยนะคะคือเจียวก็สรุปให้ฟังว่าทำไมถึงเขาเปลี่ยนอย่างนี้นะคะหนึ่งก็คือ ที่ประเทศจีนนะคะเจียวไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเหมือนกันเปล่าคือเวลา ผู้ชายนะคะแต่งงานคือจะหาผู้หญิงเข้ามานะคะจะให้ผู้หญิงแต่งเข้ามาคือเราแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคือเราต้องมีอะไรสักอย่างไม่งั้นเราต้องมีบ้านที่เพื่อให้ผู้หญิงมาอยู่อย่างนี้นะคะแล้วเราต้องมีสินสอดให้ฝ่ายผู้หญิงอีกนะคะเพราะฉะนั้นที่ประเทศจีนบ้านก็แพงแพงนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่เตรียมให้ลูกชายของตัวเองอยู่แล้วนะคะคือเขาจะเตรียมพร้อมไว้ก่อนที่เขาจะแต่งงานคือจะแบบเตรียมให้เรียบร้อยไว้อยู่อย่างเนี้ยคือส่วนใหญ่พ่อแม่เป็นคนเตรียมให้เพราะฉะนั้นถ้าลูกผู้ชายยิ่งเยอะก็แสดงว่า เราต้องเอาเงินไปเตรียมพวกนี้ เยอะมากๆนะคะคือความกดดันทางการเงินคือสูงมากนะคะอ่ะก็เลยคิดว่ามีลูกผู้หญิงก็ดีเหมือนกันนะคะก็คือเราไม่ต้องเตรียมพวกนี้เราเราแค่ให้ผู้หญิงไปเด็กแต่งงานนะคะเราได้สินสอดด้วยอะไรอย่างเนี้ยคือเหมือนแบบว่าก็คือความคิดก็คือเปลี่ยนไปเลยนะคะเมื่อก่อนโอเคเราต้องทำนาเราต้องทำเกษตรเราต้องใช้อะไรแต่ตอนนี้ทุกอย่างคือเป็นเทคโนโลยีหมดแล้วนะคะเราก็มีเครื่องที่ทันสมัยอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ที่แค่กดปุ่มเดียวหรือว่าอะไรทำอ่าใช้เครื่องให้เครื่องไปทำทุกอย่างได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้จำเป็นที่ว่าอ่ะเราไม่มีลูกผู้หญิงแล้วเราไม่มีข้าวกินไม่ใช่สมัยนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นความคิดของคนก็เปลี่ยนไปแบบว่าเอาเราไม่สนใจว่าเรามีลูกผู้หญิงก็โอเคนะแล้วเหตุผลที่อีกอันหนึ่งที่ทำให้คน ก็คือเริ่มเปลี่ยนความคิดก็คือเขาคิดว่าผู้หญิงเนี่ยจะละเอียดกว่าผู้ชาย นะคะตอนที่พ่อแม่ไม่สบายหรือว่าตอนที่ต้องดูแลพ่อแม่เนี่ย คือแบบผู้หญิงจะดูแลได้ดีกว่าเพราะว่าในปัจจุบันนี้การแต่งงานกันคือผู้หญิงผู้ชายสองคนแต่งงานกันแล้วเขาก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าแบบผู้หญิงต้องแต่งออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่นะคะคือแล้วแต่สองครอบครัวคุยกันก็มีผู้ชายแต่งเขาบ้างผู้หญิงก็มีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเรามีลูกผู้หญิงแล้วผู้หญิงของเราก็จะออกไม่ใช่เราไม่ให้ออกก็ได้หรือตกลงกันที่ว่าเดี๋ยวนี้แบบนี้เยอะมากนะคะที่แบบว่าเราไม่แต่งออกเราไม่ก็ไม่แต่งเข้าแต่เราก็คือพักอยู่ข้างนอกกันสองคนเวลาทั้งสองครอบครัวพ่อแม่คนไหนไม่สบายเราก็ช่วยดูแลกันทั้งสองคนอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นอ่าคิดถึงแบบนี้เราก็คือคนแก่ก็เลยสบายใจบอกว่าอ๋อมีลูกผู้หญิงดูแลก็ดีแบบละเอียดอบอุ่นอย่างนี้นะคะอ่าเห็นใจพ่อแม่อย่างนี้มากกว่าเขาก็เลยคิดว่าเออมีผู้หญิงก็ดีเหมือนกันแต่ที่จริงการเปลี่ยนแปลงความคิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็คือแสดงถึง การพัฒนาของความคิดหรือการพัฒนาของประเทศนะคะคือดีขึ้นมาแล้วไงก็เลยทำให้คนมันอยู่ในสมัยนี้ก็เลยคิดแบบนี้นะคะแล้วทีเนี้ยเจียวทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะว่าเพราะว่ามี เอฟ ซี บางคนเคยถามมาแล้วนะคะสงสัยว่าอ๋อแล้วถ้าสำหรับคนที่ว่าไม่มีลูกผู้ชายไม่ได้ล่ะถ้าเขารู้ว่าตัวเองท้องลูกผู้หญิงเขาจะแท้งออกเนี่ยที่ประเทศจีนนะคะทำแท้งเนี่ย ผิดกฎหมายไหมอ่าทำได้ไหมอันเนี้ยเจียวจะตอบในอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นติดตามดูเลยนะคะอ่าวันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ